ต้องการเอาไปเทรดหุ้นด้วยแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับเครื่องนี้สามารถต่อหน้าจอนะผมหน้าจอแบบเนี้ยหน้าจอแบบเนี้ยได้ทั้งหมดสูงสุด ของเครื่องนี้ที่รองรับได้นะครับสามารถต่อได้สูงที่สุด 7 หน้าจอนะผมสามารถต่อได้สูงสุดถึง 7 หน้าจอเลยนะผมเป็น สมมติว่าเป็นคอมเทรดหุ้นนะ1 2 3 4 5 6 จอแนวตั้งอีก 7 แบบนี้เลยนะผมแต่ถ้าไม่ได้เอาเป็นคอมเทรดหุ้นไม่ต้องการที่จะเอาคอมเทรดหุ้นสามารถ อัปเกรดเป็น CPU i5 Gen 12 ได้นะครับเพิ่มงบประมาณ เกือบจะถึง 1,000 นะผมก็จะได้เป็น i5 Gen 12 ด้วยนะครับแต่มันจะต่อ 7 หน้าจอไม่ได้นะมันจะต่อได้แค่ 4 หน้าจอแต่ถ้าอยากต่อ 7 หน้าจอโดยใช้ CPU Intel i5 Gen 12 ก็ต้องบวกไปอีกประมาณเกือบ 2,000 เพราะว่ามันต้องเลือกใช้ CPU ที่มี ชิปการ์ดจอในตัว CPU นะครับก็คือต่อเมนบอร์ด 3 จอต่อการ์ดจออีก 4 หน้าจอนะครับถ้าเราไม่ได้ต้องการต่อจอเยอะอะไรมากมายก็ไปเล่น CPU Intel ที่ลงท้ายด้วยรหัส F ก็ได้ผมรหัส F จะไม่มีชิปการ์ดจอในตัว CPU แล้วก็มันจะต่อหลังเมนบอร์ด 3 หน้าจอไม่ได้นั่นเองนะครับ CPU จะเป็น i5 11400 ที่มีชิปการ์ดจอในตัวเพื่อที่จะต่อออกไป 3 หน้าจอนะครับเมนบอร์ดเป็น B560M SDV ทำไมต้องเลือกเมนบอร์ดตัวนี้เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้มันต่อหน้าจอได้อีก 3 หน้าจอนะครับผมจะเป็นพอร์ต HDMI พอร์ต DVI พอร์ต D-Sub นะครับการที่เราจะต่อ 3 หน้าจอก็ต้องเลือกพอร์ตการเชื่อมต่อให้เหมาะสมด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าพอร์ตการเชื่อมต่อไม่เหมาะสมมันก็จะต่อได้ไม่ค่อย match กันนะผมแล้วก็การเลือกซื้อสาย D-Sub หรือว่าสาย VGA หัวสีน้ำเงินก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพด้วยเพราะว่าถ้าสาย D-Sub หรือว่าสาย VGA หัวน้ำเงินที่มันไม่มีคุณภาพ 1 ต่อไป ภาพจะเบลอ 2 ต่อไป ภาพจะลายก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับต่อมาครับผมในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับการที่เราจะต่อหลายหน้าจอก็เลือกแนะนำเลยเป็นแรม 16 กิกขั้นต่ำนะครับเวลาเรามอนิเตอร์หลายหลายหน้าจอนะครับอย่างลูกค้าผมเป็นลูกค้าเทรดหุ้น 6 จอ 7 จอ ต้องจอที่ 1 เปิดดูหุ้น จอที่ 2 เปิดดูข่าว จอที่ 3 เอาไว้อ่าน Facebook จอที่ 4 ไว้เปิด YouTube จอที่ 5 ไว้เปิด LINE คือมันแล้วแต่นะผมว่าจะเปิดอะไรกี่อย่างแต่แรมขั้นต่ำเลยถ้าจะทำงานหลายอย่างคือ 16 กิกนะครับต่อมานะผมถ้าอยากโหลดโปรแกรมไวเปิดเกมไวอัปเดตต่างๆไวก็เลือกใช้เป็น SSD M2 ก็ได้ผม500 กิก NVMe ก็ลงได้หลายเกมนะครับผมลงได้หลายเกมแล้วก็สามารถเก็บไฟล์ได้หลายไฟล์เลยนะผมตัวนี้เป็น SSD M.2 500 กิกของ Kingston นะครับผมก็คือแบรนด์ Kingston แบรนด์ Corsair ถือว่าดีผมเสถียรมากแล้วก็ค่อนข้างทนเลยนะครับแรมเป็น RGB สวยงามมากเลยนะครับต่อมาก็พระเอกของเรานะครับการ์ดจอตัวนี้ 3060 นะครับตัวนี้ 3060 3 พัดลมสีขาวสวยมากเลย นะครับตัวนี้ นี่ เป็น 12 GB GDDR6 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความแรงกัน แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะสตรีมมิ่ง2ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าทาง YouTube เนี่ย นะครับก็ใช้การ์ดจอยิง stream ก็ได้นะครับ คือพลังมันแรงเหลือๆเลย คือ ถ้าจะยิง stream 2ช่องทางนะผมถ้าเราใช้ i5 อยู่นะครับผมแนะนำให้ปรับในโปรแกรมยิง stream ให้ใช้การ์ดจอในการ encode มันจะ ยิง stream ได้ดีกว่าแล้วก็เสถียรกว่าเยอะเลยนะผมก็ปล่อยให้ CPU มันประมวลผล ในส่วนของเกมไปนะครับในส่วนของ power supply นะครับก็จะเป็นตัว 700 วัตต์ 80 พัทไว้นะครับผมตัวนี้ก็เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้เครื่องคอมในวันนี้แล้วก็มีมาตรฐาน 80 พัทป้ายสีขาวด้วยนะครับผมในส่วนของสเปคก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ต่อ7หน้าจอหรือว่าเราไม่ได้ที่จะใช้ชิปการ์ดจอในตัว CPU เราก็อาจจะอัปเกรดข้าม gen ไปเลยไปเป็น gen 12 ก็ได้ หรือว่าเราจะ drop ราคาลงมาเป็น i5 1140F ก็ได้ก็จะลดลงมาวัน 5-600 นะผมแต่ถ้าจะข้ามไป Gen 12 ก็จะเพิ่มประมาณพันนิดๆนะครับผมเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดด้วยนะครับโอเคในส่วนของสเปคก็จะประมาณนี้ในส่วนของเคสสามารถเลือกได้นะครับหรือว่าถ้าไม่อยากได้ซิงค์ลมนะครับก็สามารถอัปเกรดเป็นชุดน้ำได้แต่ถ้าจะอัปเกรดเป็นชุดน้ำเคสนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเพราะว่าเคสนี้มันเล็กไปหน่อยนะผมยังไม่เหมาะกับการใส่ชุดน้ำนะครับในส่วนของภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยการ์ดจอสีขาวสวยมากนะครับแล้วก็ฟินระบายความร้อนคือหนาตึ๊บเลยนะครับระบายความร้อนดีมากการ์ดจอทำงานแบบ 90% 99% ห้องเป็นห้องที่ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิมันค่อนข้างเย็นนะผมก็เลยไม่ได้เปิดอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ฝาข้างเปิดไว้เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงของการ์ดจอใบนี้แล้วก็การระบายความร้อนด้วยนะครับคนในประเทศตอนนี้นะครับอยู่ที่500เท่าไหร่555 คนถือว่าเยอะมากนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้นะครับ มาดูกัน Setting กราฟิกปรับเป็น Full HD เลยนะครับ FXAA ก็เปิดไว้นะครับตามนี้คือส่วนใหญ่จะปรับเป็น Very High เลยนะครับนี่ ปรับสุดเลยนะครับ แล้วก็ Advanced Graphic สังเกตดูตรงนี้นะครับผมจะเปิด on ไว้ทั้ง3เลย นะตามนี้ อันนี้อยู่ตรงที่มดเยอะๆนะครับเป็นไงลื่นไหม60 เฟรม70 เฟรมอันนี้คือปรับสุดเลยนะครับ นี่นะ กราฟิกนะครับ ดูกราฟิกกันอีกรอบครับผม นี่ very high ประมาณนี้เลยแต่ผมก็ไม่ได้แบบปรับสุด จนแบบ hardcore นะแบบปรับสุดที่แบบ คนทั่วไปเขาเล่นกันแต่จริงๆไอ้3อันนี้ก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ปรับการ์ดจอมันจะวิ่งไม่สุดไงผมก็เลยเปิด on ไว้นะครับ นี่ อยากให้ผมปรับ normal หรือว่าปรับต่ำให้ดูไหมถ้าอยากก็พิมพ์มาไว้หน่อยเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น normal ให้ดูนะครับ นี่คือโดยรวมนะครับ เล่นได้สบายเลย เนี่ยพอกลางวันปุ๊บ frame rate เกือบแตะ100นะครับผม นะครับเนี่ยพอตอนกลางวัน frame rate พุ่งปิดปาร์ตเลย เห็นไหมครับ นี่ปรับสุด การ์ดจอดีดมาประมาณ 90% นะครับแต่รู้สึกว่า frame rate ไม่ค่อยต่างใครวะ แต่ถ้า ปรับสุดนะครับ frame rate ก็ไม่ค่อยต่างกับปรับ low นะผมว่า งั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับ low ในเมื่อพอปรับ low กับปรับสุด frame rate มันไม่ค่อยต่างกันเลยอ่ะ เนี่ยพอปรับสุดการ์ดจอก็วิ่งมาที่ 94% แล้วนะครับ ลองวิ่งดูลองวิ่งดู คนมันเยอะจังวะ โอ้ยระเบิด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  อุ้ย นะนี่นะก็พอปรับสุดได้อยู่นะครับ โอ้ยได้คิวด้วย ปรับ Epic นะครับอยู่ที่ประมาณ60 เฟรม70 เฟรม หันทางนี้ล่ะ60 เฟรม70 เฟรมทางนี้ล่ะ60 เฟรม70 เฟรมทางนี้ล่ะ80 เฟรมเพราะว่ารายละเอียดมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ตึกแต่ถ้าหันทางนี้คือต้นไม้เยอะเงาเยอะก็อยู่ประมาณ70 เฟรมแต่ก็ปรับสุดสบายครับ การ์ดจอคือ 99% นะครับทำงานเต็มที่อุณหภูมิเย็นๆ62 องศา3พัดลม Colorful ตัวนี้นะครับ แล้วฟินอันเบลเลอร์เลยนะ อันนี้เข้าไปในนี้ก็น่าจะ frame rate พุ่งเป็นร้อยไหมเนี่ย นะครับ สรุปว่าสเปคนี้ SCUM ปรับสุดชิลเลยลื่นหัวแตกนะครับ60 เฟรม70 เฟรมเลยอะเกม SCUM อันนี้ปรับสุดนะครับสามารถดู frame rate ได้ที่มุมซ้ายบนได้เลยนะครับ ไอ้เชี่ยหัวแตก เอาตายที่เดิมหรือเปล่านี่ ตอนนี้เราปรับสุดแล้วนะครับ มีหน่วงบางช่วง น่าจะโหลดฉากอะไรสักอย่างหรือเปล่า โอ๊ยไม่น่าโหลดฉากหรอกคือแรมมันกินเยอะจัดเลยนะครับมันเลยมีกระตุกมีหน่วงบ้างนะครับ แรมกินไปประมาณ15กิกนะครับ โอ้โหกินแรมมากๆเลย แต่ก็ SSD ตัวนี้ผมลงโปรแกรมไว้ค่อนข้างเยอะนะมันอาจจะกินแรมไปหน่อยนะครับถ้าเดิมๆนะครับผมเดิมๆซื้อไปเล่นเกม Warzone แล้วก็ไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรมากมายอ่ะ น่าจะเล่นได้ลื่นไหลนะครับ เดี๋ยวต้องรอมาประมวลผลสักพักแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเคลียร์บัญชีนะครับ นี่ ปรับ Ultra frame rate 100กว่าเฟรมนะครับ ถ้าปรับ normal นี่น่าจะแตะ200เฟรมได้มั้งเนี่ย นอกจาก PUBG แล้วอยากให้ผม test เกมอะไรบ้างเม้นต์มาหน่อยแล้ว ลองปรับเป็น normal บ้างนะครับ เฮ้ย very low ครับผมขออภัยด้วยครับ very low ครับ170 180เฟรม เดี๋ยวเราลองเข้าไปในอาคารเหมือนเดิมดู เข้าไปในอาคารนะผม180เฟรม170เฟรมประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับพอดีมีหลายคนถามมาบ่อยประจำเลย นะว่าการ์ดจอมันทำงานไม่เต็มที่นะครับก็สังเกตดูถ้าเราปรับเป็น very low การ์ดจอนะครับตรง GPU สีเขียวๆอ่ะ มันทำงานแค่ 50% อันนี้เราปรับต่ำไงปรับ very low การ์ดจอมันก็ไม่ได้แบบทำงานหนักแล้วก็ ภาพที่เราเห็นมันก็ไม่ได้แบบคมชัดสวยงามอะไรขนาดนั้นการ์ดจอมันก็ทำงานน้อยลงเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเราอยากให้การ์ดจอมันทำงานสุดเราก็ต้องปรับสุดนะครับถ้าเราปรับ very low แล้วการ์ดจอมันจะทำงานสุดทำไมล่ะนะครับเพราะว่าเรากราฟิกมันไม่ได้สวยอะไรการ์ดจอมันก็ทำงานชิวๆคุณไม่ได้ต้องการกราฟิกสวยอะไรขนาดนั้นการ์ดจอมันก็ทำงานเบาๆเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเราลองปรับ Ultra ล่ะเอา Ultra นะ จาก 40-50% ปรับสุด นี่ขึ้นมา 80% 96% นี่ถ้าคุณอยากให้การ์ดจอมันทำงานเต็มที่ถ้าอยากให้การ์ดจอมันทำงาน 90% คุณก็ต้องปรับสุดปรับ Ultra Extra ไปเลยแต่ทีเนี้ยถ้าคุณปรับสุดปรับ Ultra Extra แล้วมันไม่ไหวมันกระตุกอันนี้ก็ ไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับก็ปรับให้มันเหมาะสมถ้าเราปรับต่ำแล้วมันลื่นแล้วการ์ดจอทำงานไม่ถึง 90% ไม่ถึง 100% อันนี้คือปกตินะครับเป็นปกติเลย นะ